เสียงเหมือนลมพายุพุ่งมาพร้อมควันหลากสี เกิดอะไรขึ้น พอควันจางลง ไม่ต้องตกใจเหมียวเหมียวเอง เหมียวเหมียวกินปลากับขนมปังอย่างอร่อยอร่อย อยากให้มีปลาหลายๆตัว ขนมปังหลายชิ้นจัง ถ้าเสกได้ก็ดีสินะ นี่เลยตอนที่พระเยซูทวีขนมปัง จริงเหรอเล่าให้เหมียวฟังหน่อยครับ ได้เลย พระเยซูเจ้าทรงทวีขนมปังครั้งแรก พระเยซูเจ้าลงเรือไปยังที่สงัดตามลำพัง เมื่อประชาชนรู้ต่างก็เดินเท้าจากเมืองต่างๆมาเฝ้าพระองค์ เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือทรงเห็นประชาชนจำนวนมากก็ทรงสงสารและทรงรักษาผู้เจ็บป่วยให้หายจากโรค เมื่อถึงเวลาเย็น บรรดาศิษย์เข้ามาทูลพระองค์ว่า สถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยว และเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปตามหมู่บ้านเพื่อซื้ออาหารเถิด พระเยซูเจ้าตรัสว่า เขาไม่จำเป็นต้องไปจากที่นี่ ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด เขาทูลตอบว่า ที่นี่เรามีขนมปังเพียง5ก้อนกับปลา2ตัวเท่านั้น พระองค์จึงตรัสว่า เอามาให้เราที่นี่เถิด พระองค์ทรงสั่งให้ประชาชนนั่งลงบนพื้นหญ้า ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวขึ้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า ทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบิขนมปังส่งให้บรรดาศิษย์ไปแจกแก่ประชาชน จำนวนคนที่กินมีผู้ชายประมาณ 5,000 คน ไม่นับผู้หญิงและเด็ก สนุกสนุก เหมียวเหมียวอยากทำได้อย่างพระเยซูจัง ง่ายๆ แค่เราถวาย พระเจ้าก็จะทวีเอง เหมือนเด็กคนนั้นที่นำขนมปังกับปลามาให้พระเยซูไง เมื่อเราให้ด้วยใจยินดี พระเจ้าก็จะเพิ่มในส่วนที่ขาดให้เราเอง ฟังแล้วสบายใจจัง เหมียวจะทำตามนี้เลยพี่ฟองน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาวาดปลากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลา ในจินตนาการนะคะ เราก็ไม่ต้องอะไรมาก วาด ลำตัวนะคะ วาดตา แล้วก็วาดชีพไป หางนะคะ คำว่าจินตนาการก็ทำให้เราคิดอะไรก็ได้ นะคะ เพียงแต่ให้จับลักษณะให้ได้ก็คือเราต้องการสื่อสารให้คนอื่นรู้ว่ามันเป็นภาพอะไร อันนี้คงมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะ ครูก็แค่ขีดโค้งอย่างนี้นะคะ ขีดสัน ทำลูกตานะคะ แล้วก็ทำปาก อันนี้จะเห็นได้ชัดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็มีครีบ นี่ก็มีหาง ตรงนี้ก็มีฟองน้ำนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้สีน้ำ ครูจะระบายน้ำก่อนนะคะ ครูใช้สีน้ำนะคะ เอาน้ำระบายก่อน ระบายตั้งแต่ข้างบนจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ทีนี้ครูก็เอาสีเอาพู่กันจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปในสีฟ้านะคะ แล้วก็ปาด อันนี้ครูเอียงกระดาษด้วยนะคะ มันก็จะ ลู่ลงมา วาดให้ต่อๆกันนะคะ ต่อไปก็เป็นสีน้ำเงิน ครูต้องอยากให้มีมิตินะคะครูก็เลยลงหลายๆสี อันนี้ก็จะใช้สีม่วงด้วยนะคะ แล้วก็ใช้สีฟ้าอีกครั้ง ทีนี้เราก็รอให้แห้งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมเราได้น้ำแล้วทีนี้เราจะมาเติมตัวปลาทีหลัง ทีนี้เราก็จะวาดรูปลายเส้นนะคะ ซึ่งว่าจะ ลงบนสีน้ำเนี่ย ให้เป็น doodle นะคะ การทำ doodle นี่นะคะ มันจะทำให้คลายเครียดนะคะ คือการวาดไปเรื่อยๆ วาดไปตามอารมณ์นะคะ doodle เนี่ยเขามีวิจัยกันนะคะว่าสามารถช่วยให้เราเนี่ย พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ได้นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องสมาธิและก็สติด้วยค่ะ พอดีปากกาหมึกหมดนะคะ ครูขอเปลี่ยนปากกาหน่อยนะคะ ชั่วโมงนี้ครูก็อยากให้เด็กๆทำ doodle นะคะ จะมีสีน้ำหรือไม่ก็ตามนะคะ เดี๋ยวก็ลองมาใช้ปากกาด้ามเดียวนะคะ วาดรูปให้เต็มพื้นที่นะคะ อันนี้เราก็เติมไปตามจินตนาการแล้วนะคะ เติมไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มภาพ อันนี้ครูทำเป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นเอง หวังว่านักเรียนคงได้สนุกกับ doodle กันนะคะ